โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมภูมิเหมือนเดิมวันนี้ก็ จะมา cast เกมแต่ไม่ใช่เวลานี้ ทุกคนอาจจะงงว่าผมเปิดมาด้วยภาพอะไรบางอย่าง ใช่ครับผมเปิดมาด้วยภาพนี้ใช่แล้วถูกต้องแล้ว ทุกคนเข้าใจไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าผมเปิดภาพนี้ขึ้นมา จุดเด่นของคลิปวันนี้ก็คือไอ้หมาตัวนี้ ไม่ใช่ทุกคนผมพาคุณผู้ชมไปทำอะไรเนี่ย ทุกคนครับเราอยู่กันใน Google Map ของ อยุธยา ซึ่งเราก็จะมา อยู่กันนะไม่เกี่ยวไอ้คนสามคนนี้ไม่เกี่ยวจุดนี้อยู่ จุดนี้เฮ้ย มาจุดนี้แต่ไม่เป็นไรจุดนี้แหละ โอเคทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะเดาถูกแล้วว่าผมจะเล่นในแมปอะไร ใครอาจจะเดาไม่ถูกก็ไม่เป็นไรทุกคน เราก็จะมาเล่นในแมป วัดชัยวัฒนาราม โอเคครับไปดูกันในคลิปไปดีกว่า แต่ภาพก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าในเกมจะสวยอย่างนี้หรือเปล่า ไปดูเลยครับ เราก็อัดเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติบ้างทะเลบ้างแต่ทะเลตอนที่เราไปอัดนี่ก็บ่อยใช้ได้กันไปทะเล แล้วก็เราเปลี่ยนบรรยากาศมาสู่ โบราณสถานบ้างดีกว่า เราอยู่กันในโบราณสถานของวัดชัยวัฒนาราม เมื่อตอนต้นคลิปที่ผมได้เอารูปวัดชัยวัฒนารามที่เป็นของจริงใน Google Map ให้ทุกคนดูไปนะครับเพื่อจะได้ไม่รกก็เอาแถบนี้ออกไป มีข้อความด้วยให้เบอร์ข้อความไม่ดีกว่า แต่ผมก็ยังอ่านไม่ได้โอเคครับไม่เป็นไรครับเราไปดูกันเลยดีกว่า แมปผมคิดว่า ในช่วงเดือนที่เริ่มมิถุนายนมาเนี่ย รู้สึกว่ามี แมปคนไทยเพิ่มขึ้นมา เยอะมากๆซึ่งตอนนี้ list ที่ผมจะต้อง cast มีอยู่ประมาณ5อัน5 map ซึ่งถือว่าเยอะมาก ดู map แรกครับเป็น map วัดชัยวัฒนารามตามที่ผมไม่บอกต้นคลิปไป แกไปดูอย่างแรกเลยดีกว่าซึ่งแบบนี้ทุกคนก็น่าจะเดาถูกว่านี่คืออะไร ใช่ครับมันคือ map แนว roleplay เหมือนเดิม หรือเปล่าวะเป็นแนว roleplay หรือเปล่า เฮ้ย ผมจะได้ว่าไดโนเสาร์ถ้าอย่างเงี้ยก็คือต้องซื้อแพ็กเกจของ Jailbreak ที่อยู่ใน Amazon มาถึงจะได้ มีร่มไหมทุกคน ถ้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไร เราอาจจะได้ตัดภาพได้ไม่เยอะเพราะว่าเราต้องทุกคนเดินทัวร์กันอย่าง take to take พูดถูกป่าวะ ครับก็ไปดูกันดีกว่า ตรงนี้เป็นเสาเป็นต้นเสา ว้าว โมเดลหน้าเขาก็จะทำเขาน่าจะทำเองเพราะว่า โมเดลที่ทำอย่างนี้ก็น่าจะไม่มี แต่สวยจริงๆภาพที่เขาทำ ตอนที่ผมเข้ามาดูรอบที่แล้วก็มี คนสร้างเกม มาให้ผมดูไม่ดีมาให้ผมดูอะไรวะ เข้ามาใน map แล้วก็ มาแนะนำเกี่ยวกับ map นี้ ครับทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า เราต้องเดินวนสัก3รอบไป ไม่ต้องเดินวนหรอก แล้วทุกคนนี่ก็เป็นเจดีย์จุดเด่นของวัดชัยวัฒนารามเลยแล้วกันเพราะว่า วัดชัยวัฒนารามที่เด่นๆก็คือจะมีเจดีย์ยอดสูง สูงด้วยสูงจริงๆ นะครับก็ไปดูรายละเอียดตรงนู้นกันเลยดีกว่า วันนี้ก็คงว่ามันคือเจดีย์ที่มีความสูงแล้วก็อยู่กึ่งกลางที่ถือว่าสวยงามมาก นี่เป็นเหมือนวัด หรือเปล่าใช่น่าจะวัด ตรงแท่นนี้นะครับน่าจะเป็นสมัยอยุธยาก็คือตรงนี้จะเป็น พระพุทธรูปแล้วก็น่าจะเป็นนี่ก็เป็นเสา เราก็จะมา นั่งสักการะ นั่งสักการะอยู่ตรงนี้ แต่เรานั่งไม่ได้เพราะว่ามันร้อนมากเพราะตูดมันร้อนเข้าใจ <laughs> มันร้อน ยิ่งรับความร้อนได้ดีอยู่ด้วย นะครับก็ถึงเราไปเที่ยวในชีวิตจริงไม่ได้เราก็มาเที่ยวกันในเกมหรือไม่แน่ก็ใน Google Map ก็ให้อารมณ์อีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือเหมือนว่าเราได้ ปกติโลกทุกคนผมก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูในส่วนของหมู่บ้านตรงนั้นกันเลยดีกว่า ไป ครับมาเริ่มด้วย เจ๊เอ๋เป็นหนี้โภชนา ก็เป็นหนี้โภชนาแต่น่าจะเป็นหนี้จริงๆแหละเพราะว่าซื้อได้เยอะมาก เจ๊เอ๋เป็นหนี้โภชนาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ร้านอาหาร แรกเลยเป็นข้าวผัดราคา45 บาทขนมฉันไม่ใช่ขนมเธอ ขนมฉันไม่ใช่ขนมเธอ คนผู้สร้างเกมน่าจะมีอารมณ์ขันอย่างสุดยอดเลยดีกว่า ใครพูดอะไรของตัวเนี่ย ถ้าเราซื้อขนมใช้ขนมเธอแล้วขนมหม้อแกง แม่กิมไล <laughs> ไม่ใช่แม่กิมไล โอเคทุกคนเราไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรอาจจะมีโต๊ะให้เรานั่งหรือมีอาหารเสริม หรือไม่วะไม่มีครับไม่มีข้างในไม่มีอะไร เดี๋ยวออกยังไงออกได้แล้วออกได้แล้ว ถ้าไปดูร้านต่อไปกันดีกว่าว่าร้านนี้มีอะไรเป็นร้านไม่มีชื่อร้านแต่นั่นจะเป็นร้านมินิมาร์ท ซึ่งไม่มีของอยู่ข้างในมีแต่เคาน์เตอร์แล้วก็ชั้นที่ว่างเปล่า ฝั่งนี้มีเลยเป็นร้านขาย boombox ที่มีราคา 99 999 บาท อีกฝั่งหนึ่งเป็นในส่วนของโมเดลในท่าเดิน ซึ่งท่าเดินผมก็เป็น robot คืออันนี้ แต่ผมจะไม่ใช้เพราะว่าเอาอันเดิมนี่ก็น่าจะเป็นชินสุดละ อันนี้เป็น หลวงพ่อหมี teddy bear นี่เป็นดอกไม้กุหลาบสักหนึ่งดอก อันนี้เป็นแท่งไฟ มีสีขาวไม่เอ่ยไม่มีสีขาวสีอันนี้ก็ได้ สีเหลือง มีเอฟเฟกต์สีเหลือง ไปดูฝั่งนั้นดีกว่าว่าฝั่งนั้นมีอะไรนั่นเป็นผมไปเห็นเป็นว่าหมู่บ้าน เพื่อความเร็วเราก็จะกดคำว่า run แล้วมันก็จะวิ่งเร็วอย่างนี้เป็น The Flash เอ้ยกันนะ ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องมีแสงสีแดงๆสิเพราะว่า The Flash สีแดงใช่ไหมทุกคน โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูสิเหมือนจะเหมือนหรือเปล่า โอ้โห ใช่แหละ The Flash ชัดๆถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ที่เหมือนสีน้ำเงินเหมือนขี้อยู่ตรงนี้ ครับทุกคนอันที่เป็นในส่วนของ หมู่บ้านคลิปนี้เราก็จะมารีวิว map อันนี้นะทุกคนไม่ได้มาทำอะไรมากๆ โอเคเพื่อนอย่ามาเปิด boombox ใกล้ๆเราเพราะว่า ก็จะลิขสิทธิ์สุดยอดเลยลิขสิทธิ์เนี่ย แล้วฝั่งนั้นเอ้ยฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นบ่อน้ำข้างหลังร้านค้าเหรอ ไปเป็นที่นั่งพักใจพักใจ ว้าว อันนี้เป็นบ่อน้ำทุกคนบ่อน้ำหรือนาวะเนี่ย ถ้าเป็นบ่อน้ำก็บ่อน้ำที่มีหญ้าแต่ถ้าเป็นนาก็นาที่มีนาที่มีข้าว คนนี้เป็นในส่วนของร้านเจ๊จราจราจราจะถูกแล้วไหมจรา มีหมูปิ้ง หมูปิ้งพันลูกชิ้นกับไส้กรอก เกตคนเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย อะไรครับไดโน่ สมชัย อ๋อ นะเขาน่าจะไม่ได้ซื้อแพ็กเกจที่อเมซอนนะเขาน่าจะใช้คำสั่งของแอดมินในการแปลงร่างให้เป็นไดโนเสาร์ ครับอันนี้ก็อะไรเอ่ยเป็นอะไรเป็น ศีลห้า ท่อง ตั้งใจ ตั้งใจ อย่าฆ่าเอาครับข้อแรกก็คืออย่าฆ่าสัตว์เป็นสิ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก็เว้นจากการลักขโมยธรรมชาติของคนจะไม่ลักขโมยกันนะครับทุกคน สามตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติในกาม ควบก็คือห่างไกลจากกิเลสนั่นแหละ ควบคุมความต้องการของตัวเองรู้ว่าอะไรควรไม่ควรต่างจากสัตว์เช่นสุนัขเมื่อต้องการคาวฮอร์โมนเพศทำงานมันจะกัดแย่งตัวเมีย ถูกต้องครับตั้งใจยกเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ผมก็พูดเพ้อเจ้อบ่อยเนี่ยข้อที่ห้าตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา นะครับสุราเป็นสิ่งไม่ดีเด็กๆน้องๆหนูๆไม่ควรดื่มนะครับ โดยเฉพาะการดื่มและการขับมอเตอร์ไซค์ ขับจักรยานยนต์หรือรถยนต์เป็นสิ่งไม่ดีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ทำคลิปที่2หรือเปล่าแต่ ไม่น่าจะได้ทำมั้ง โอ้ครับก็สำหรับ แมปวัดชัยวัฒนาราม ก็มีเพียงเท่านี้ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็สามารถ request มาได้ใต้ความคิดเห็นได้เลยก็ได้ หรือไม่แน่ก็ แฟนเพจ Poom pro to playzs เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย